สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ สวัสดีในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาพบกับแม่มะน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มะน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มะน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ตามพื้นดวงมีไพ่ตัวบุคคลขึ้นมาเยอะมากนะคะ ในช่วงเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับนะคะ ผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะมีผู้คนมากหน้าหลายตา เข้ามาในวงจรชีวิตของคุณนะคะ จนทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำไมนะคะ มีคนพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณจังนะคะ บางคนนะคะ นำมาซึ่งโอกาสความสำเร็จแล้วก็โชคลาภให้กับคุณนะคะ ส่วนอีกบางคนเขาอาจจะเข้ามาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจก็ได้ดังนั้น การคัดคนในชีวิตถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ ตามพื้นดวงมีไพ่หมายเลขแปดถ้วยขึ้นมา แต่แม่มดน้อยมั่นใจว่านะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ จะคัดคนในชีวิตของคุณได้ถูกต้องและก็เหมาะสม เพราะลักษณะของไพ่แปดถ้วยหมายถึงการเดินหันหลังออกจากบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่ไม่ตอบโจทย์คุณอีกต่อไป ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การเงินการใช้ชีวิตแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ บางส่วนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ย้ายบ้าน หรือว่าเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ ไพ่สิบดาบขึ้นมานะ ไพ่สิบเป็นไพ่แห่งการจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่างนะคะ การตัดสินใจนะคะ เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดินออกจากสภาพแวดล้อมนะคะ ที่มันจำเจนะคะ ขอเพียงแค่นะคะ คุณใช้ความกล้านะคะ ที่จะก้าวเดินออกมา จะทำให้คุณนั้นได้ค้นพบเส้นทางใหม่ๆในชีวิต ในเรื่องของการงานมีโอกาสได้งานใหม่ข่าวดีจะเข้ามานะคะ ในช่วง ปลายปลายเดือนตุลาคมนะคะ แล้วจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยบางครั้ง ใครบางคนเนี่ยนะคะ ที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน เขาอาจจะหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณก็ได้ไพ่หมายเลขหกสิบสาม ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงใครสักคนหนึ่งที่เขานะคะ ปรารถนาดี คอยช่วยเหลือ คอยเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ คนเหล่านี้นะคะ บางครั้งที่ผ่านมานะ เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขาหรอกนะ แต่ในช่วงเดือนนี้นะ คนเหล่านี้นะคะ เขานะคะ จะเข้ามา เพื่อให้โอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือกับคุณ ถ้าเป็นพนักงานประจำหลายๆคนมีความรู้สึกนะคะอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ แต่ภายในที่ทำงานนะคะ ห้าดาบขึ้นมาจะต้องพยายามระมัดระวัง การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับคนในองค์กร รวมถึงกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในที่ทำงานนะคะ เลี่ยงได้ เลี่ยงนะนะคะ บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องไปชนะซะทุกอย่างนะคะ บางครั้งเราเงียบซะ เรานิ่งซะนะคะ เรื่องราวจุกจิกกวนใจมันก็จะไม่เกิดขึ้น ลักษณะของไพ่ห้าดาบหมายถึงในบางครั้งน่ะ ต่อให้เราถูกนะคะ เราเถียงไปนะคะ ผู้ใหญ่เขาก็จะเขม่นเรานะคะ เขาก็จะไม่สนับสนุนเราเนี่ย ลักษณะของไพ่ห้าดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ มันจะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมในเรื่องของการเงิน ไพ่หมายเลขแปดนะคะ การเงินมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ ลักษณะของไพ่หมายเลขแปดเหรียญ การเงินคล่องขึ้น แต่ลักษณะของไพ่แปดเหรียญเนี่ย โชคลาภทางด้านเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมาจากนะคะ น้ำพักน้ำแรงจากหน้าที่การงานแปดเหรียญ เป็นตัวแทนของคนที่มีพรสวรรค์นะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และอีกบางส่วนมีความคิดที่จะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมหรือว่าลงทุนในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำได้นะ ถ้าแปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่นะคะ Knight of Pentacles อีกบางส่วนเนี่ยนะคะ จะเขาเรียกว่าจะมีดวงในเรื่องของการนะคะ เล่นหุ้นจะ มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงนะคะ แต่ใดๆก็ตามการลงทุนทุกอย่างนะคะ เป็นความเสี่ยง แต่ถ้าคุณกำลังรอคอยในเรื่องของ นะคะ ข่าวดีทางด้านเรื่องของการขอสินเชื่อนะคะ สินเชื่อ ขอสินเชื่อกับทางธนาคารเอาไว้ แม่มดน้อยมองว่าข่าวดีจะเข้ามานะคะ ในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ใช้จ่ายอาจจะเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหัน อีกบางส่วนอาจจะได้รับข่าวคราว การสูญเสียการจากไปนะคะ ของคนใกล้ชิดนะคะ เป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ แต่สิบดาบเนี่ย แม่มดน้อยมองว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลขแปดถ้วยเนี่ยประกอบกันหมายถึงการตัดสินใจนะคะ เดินออกมาจากจุดที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณอีกต่อไปนะคะ บางครั้งคุณอาจจะคัดคนในชีวิตมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจอะไรที่มันเป็น toxic ในชีวิต คุณก็จะตัดโดยที่คุณไม่ได้ลังเลเลยแหละนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยการเดินทางไกลๆนะคะ มี เกณฑ์การเดินทางอยู่นะตามพื้นดวงนะคะ จักรวาลบอกว่าประสบการณ์นะคะ บทเรียนที่ผ่านมาจะคอยสอนให้เราเติบโตได้ดีกว่าการอยู่แค่ในห้องเรียนนะคะ หลายๆคนได้ผ่านเรื่องราวประสบการณ์นะคะ ในชีวิตมาเยอะแยะมากมายแล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น ประสบการณ์นะคะ จะสอนให้คุณเป็นคนเข้มแข็ง แข็งแกร่งนะคะ แล้วจะทำให้นะคะ คุณนั้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น และจะส่งผล ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พอมีเวลานะคะแม่มดน้อยแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำให้ทำบุญกับมูลนิธินะคะผ้าขาวห่อศพนะคะสมทบทุนบริจาคโลงศพก็ได้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการสูญเสียความตายสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลก็ได้นะคะทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะพยายามดูแลสุขภาพนะคะของตัวคุณเองรวมถึงคนในครอบครัวให้ดีระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันอีกบางส่วนนะคะได้รับข่าวคราวการสูญเสียการจากไปของคนในครอบครัวนะคะหรือว่าเครือญาติของคุณไพ่แปดถ้วยกับไพ่สิบดาบปกติแล้วไม่มักไม่ค่อยให้คุณในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะไพ่ทั้งสองใบนี้หมายถึงการพลัดพรากนะคะ แต่อีกบางส่วนน่ะ คุณมีคู่ครองที่อยู่ห่างกันนะคะทำงานอยู่กันคนละที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ถ้าเป็นไปในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกตามพื้นดวงไปห้าดาบขึ้นมาในช่วงปลายปลายเดือนระมัดระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันกับคนในครอบครัวการทะเลาะเบาะแว้งนะคะแต่ใดๆก็ตามคุณจะเคลียร์กันได้ในที่สุดมีไพ่แห่งความจริงขึ้นมาแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกสงสัยไม่เข้าใจไม่แน่ใจในพฤติกรรมการกระทำของใครสักคนหนึ่งในครอบครัวนะคะความจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยให้คุณได้รับรู้มีอีกบางส่วนนะคะที่เลิกลานะคะกับคู่ครองมาแยกๆกันอยู่แต่ถ้าถามว่านะคะจะขาดจากกันไหมไพ่ reconciliation เนี่ยไพ่ใบนี้ยังไม่ขาดจากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะคะยังมีโอกาสนะคะที่จะได้กลับมาเจอกลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่แต่ต้องอยู่ที่นะคะตัวคุณนั่นแหละจะตัดสินใจเลือกยังไงนะคะไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็มีนะคะปลาน้อยกระโดดออกมาเนี่ยในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมน่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณมีความรู้สึกนะคะประหลาดใจนะคะคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้โดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ตามพื้นดวงมีไพ่แปดถ้วยกับไพ่สิบดาบนะคะปกติไพ่ทั้งสองใบนี้มักไม่ค่อยให้คุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ทั้งสองใบนี้หมายถึงการจากลาแล้วก็การพลัดพรากแต่ก็มีอีกบางส่วน นะคะที่คุณไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปัญหากันแต่คุณพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์หรือว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับชาวต่างชาตินะคะซึ่งอยู่ห่างไกลกันกับคุณมากๆนะคะมีระยะทางนะคะกั้นกลางระหว่างคุณทั้งสองคนอีกบางส่วนนะคะมีไพ่ห้าดาบเนี่ยแปดถ้วยแล้วก็ไพ่สิบดาบเนี่ยอีกบางส่วนตัดสินใจ นะคะจากลานะคะจากกันด้วยเหตุผลที่ว่าผู้คนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ถ้าเป็นตัวเขาที่ตัดสินใจหันหลังเดินออกจากคุณไปแม่มดน้อยมองว่านะคะจากไปนะคะแต่ไปแล้วไม่ไปรับ ไปปลายเดือนนะคะ reconciliation ขึ้นมาเนี่ยไพ่ reconciliation หมายถึงการย้อนกลับมาของคนที่จากไปจะมีโอกาสได้กลับมานะคะพบเจอกันปรับความเข้าใจกัน ไพ่ The Truth ขึ้นมาแต่ถ้านะคะคุณสงสัยไม่แน่ใจในพฤติกรรมการกระทำหรือว่าคำพูดนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ที่คุณหาคำตอบไม่ได้ไพ่แห่งความจริงขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้ค้นพบความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไพ่อีรอสไพ่หมายเลขหกสิบสามนะคะไม่ว่านะคะคุณจะตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนไพ่หมายเลขหกสิบสามไพ่ใบนี้หมายถึงใครบางคนนะคะที่เฝ้ามองเฝ้าเป็นห่วงเฝ้าหวังดีกับคุณแต่คนเหล่านี้ไม่เคยเปิดเผยตัวตนให้คุณได้รับรู้นะคะคนเหล่านี้เป็นเพศตรงข้ามนะ นะคะไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคนคุยถ้าคุณมีปัญหาในความสัมพันธ์นะเหมือนจักรวาลจะส่งช้อยใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณมีทางเลือกนะคะใหม่ๆเข้ามาก็อยู่ที่นะคะตัวคุณจะตัดสินใจนะคะอย่างไงต่อตามพื้นดวงมีไพ่ตัวบุคคลนะคะเข้ามาเยอะมากในช่วงเดือนนี้นะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่านะทำไมผู้คนรอบข้างพยายามเข้ามานะคะวุ่นวายในชีวิตของคุณจัง สำหรับคนโสดนะคะโอกาสในการพบรักในช่วงเดือนนี้นะคะมีโอกาสนะไพ่อีรอสนะคะหมายถึงนะคะกามเทพตัวน้อยจะแผงสอนรักทำให้คนโสดหลายๆคนมีโอกาสได้พบรักที่ถูกใจไพ่แปดถ้วยนะคะไพ่สิบดาบนะหมายถึงรักทางไกลเป็นรักออนไลน์นะคะกับชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะไพ่หมายเลขหกสิบสามนะคะส่วนบางคนนั้นนะมีใครสักคนหนึ่งเขาแอบรักเขาแอบสนใจคุณมานานแล้วแหละนะคะเขาเฝ้ามองนะคะคนเหล่านี้ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเปิดเผยตัวตนให้คุณได้รับรู้นะคะแต่ในช่วงเดือนตุลาคมเขามองแล้วล่ะว่านะคะมันน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่เขานะคะจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณนะคะถ้าคุณสามารถเปิดใจได้คุณก็จะมีโอกาสนะคะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะซึ่งคนเหล่านี้จะเข้ามาโดยที่ตัวคุณไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันด้วยนะคะตามพื้นดวงมีไพ่ตัวบุคคลขึ้นมาเยอะมากนะคะมีโอกาสที่จะมีคนมากหน้าหลายตานะคะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณอีกบางส่วนมีทางเลือกนะคะเข้ามามากมาย อยากให้นะคะเรียนรู้นะคะศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะที่เข้ามาก็นะคะอย่าเพิ่งปัดไปนะนะคะก็ให้พูดคุยกันไปก่อนนะคะไพ่ The Truth ขึ้นมาไพ่แปดถ้วยไพ่สิบดาบนะคะแต่อีกบางส่วนแม่มดน้อยมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักเก่านะย้อนกลับมาอาจจะกลับมาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันก็ได้นะคะซึ่งมันอาจจะทำให้นะคะคุณได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างที่คุณทะเลาะกันที่คุณเลิกลาจากกันมันอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นไม่เคยได้รับรู้แต่ถ้าถามว่านะคะจะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันไหมมีโอกาสค่อนข้างสูงจะมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไหมนะคะสิ่งนี้จะต้องอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละแม่มดน้อยมองว่านะคะคุณมีช้อยใหม่ๆเข้ามานะคะคุณจะเลือกคนเก่าก็ได้หรือว่าคุณจะเลือกคนใหม่ก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปนะคะทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีก็ได้เป็นคนที่เกิดอยู่ในนะคะวันพุธวันศุกร์ก็ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ